เพื่อนซาร่าป้องอดีตหนุ่มอีกคนโผล่สองแง่สองง่ามแค่จีบไม่ติด จากกรณีชาวเน็ตออกมาเผยแพร่ชายคนหนึ่งกำลังกอดน้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายของซาร่า คาซิงกินีพร้อมกับข้อความเหมือนเคยมีความสนิทสนมกับนางแบบสาวลูกสอง ทั้งยังมีภาพนั่งร่วมโต๊ะอาหารกับซาร่าและลูกชายด้วย งานนี้ก็มีชาวเน็ตมือดีไปแคปหน้า Facebook ของชายคนหนึ่งนะครับที่มีการลงภาพนอนกอดเด็กผู้ชายพร้อมเขียนแคปชั่นว่าไม่เล่น Facebook มา 5 วัน เปิดมาในฟีดมีแต่คนช่วยด่าคนเก่าให้ ก็ขำๆดีในที่สุดนางสร้างภาพมาก็ทลาย และตัวตนที่แท้จริงก็เปิดเผยให้โลกได้ยลโฉมทำตัวเองทั้งนั้นนะน้องเอ้ย คงไม่มีใครสงสัยแล้วว่าทำไมพี่ถึงเดินจากมา ชายผู้เคยเป็นพี่เลี้ยงเด็ก คนขนของและจ่ายเงินมาก่อน แฮชแท็กยุงแกนคิดถึงพี่นะครับ มดดำคชาภาได้พูดถึงชายคนดังกล่าวในรายการแฉทางช่อง GMM 25 ว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดา มีดีกรีเป็นถึงกราฟิกดีไซเนอร์ของฮอลลีวูด เป็นผู้อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์ดังระดับโลกและทำกราฟิกระดับโลก พร้อมถึงเผยสาเหตุที่เลิกกัน เพราะซาร่าคบซ้อนกับหนุ่มที่เคยคบมาก่อน ซึ่งก็คือคริสเตียน พออีกฝ่ายจับได้ก็เลยขอออกมานั่นเอง และล่าสุดนะครับก็มีประเด็นดังกล่าวนะครับเป็นหนังคนละม้วนอีกแล้วนะครับเมื่อมีชาวเน็ตได้แคปโพสต์ดังกล่าวไปคอมเมนต์ถามเพื่อนซาร่าซึ่งทางด้านเพื่อนซาร่าก็บอกว่าคนเก่าไร แค่จีบเขาไม่ติดพูดสองแง่สองง่ามสงสารเพื่อนแค่หน้าตัว มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน